คุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงตามต่อเนื่องครับกรณีของบิ๊กตำรวจความเคลื่อนไหวสำคัญวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นความเคลื่อนไหวของทางทนายตั้มนะครับโดยวันนี้ทนายตั้มเนี่ยบุกไปที่สน.เตาปูนครับวันนี้ไปแจ้งความต่อผบตร.รวมไปถึงภรรยาแล้วก็อีก2บัญชีม้าการเข้าไปแจ้งความเอาผิดในครั้งนี้นะครับในฐานฟอกเงินหลังจากที่มีการออกมาแฉหลักฐานส่วยตำรวจครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เข้าแจ้งความพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภรรยาพร้อมด้วยบัญชีม้าอีก2รายที่สน.เตาปูนนะครับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินพร้อมกับนำพยานหลักฐานที่แถลงข่าวก่อนหน้านี้มายื่นเพื่อดำเนินคดีด้วย โดยนายษิทราระบุว่าหลักฐานที่นำมายื่นในวันนี้นั้นเป็นชุดเดียวกันกับที่ไปยื่นที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจำนวน 175 แผ่นซึ่งได้ให้การไปแล้วยืนยันจะตามเรื่องให้ถึงที่สุดย้ำหากไม่มั่นใจคงไม่กล้าดำเนินคดีเนื่องจากมีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีกลับสูงมาก
คิดไว้แล้วครับแล้วก็คิดดีแล้วเพราะว่าเรามีพยานหลักฐานแล้วแหละในเรื่องของหลักฐานการโพสต์จากวัดนะครับเป็นการ ยืนยันได้ว่าผบ.ตร.เนี่ยมีอำนาจนะครับในการควบคุมและก็สั่งการบัญชีที่เป็นบัญชีม้าที่รับส่วยมานะครับทั้งคชาชาญกับณัฐพงศ์นะครับเราถึงมีการดำเนินคดีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะครับก็คงจะไม่กล้าที่จะดำเนินคดีกับผบ.ตร.หรอกเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกดำเนินคดีกลับสูงนะครับ
ทนายมีความมั่นใจในกระบวนการทำงานของ ตำรวจมากน้อยขนาดไหนครับ
ไม่มากครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็คงจะต้องทำคำให้การวันนี้มายื่นเรื่องไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำคำให้การมาระบุเลยครับว่าจะต้องให้พนักงานสอบสวนมีการสอบสวนในประเด็นไหนยังไงบ้างนะครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับทนายตั้มนายษิทราเนี่ยวันนี้ยังตั้งคำถามไปถึงนายกด้วยครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ยังคงนิ่งเฉยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าถ้าหากเป็นผู้นำประเทศอื่นอาจมีการตั้งกรรมการสอบไปแล้วและมองว่าหากตนเองยื่นหลักฐานถึงนายกก็อาจถูกเพิกเฉยแต่ว่าในขณะนี้ มีฝ่ายค้านที่สนใจประเด็นนี้และติดต่อมาขอข้อมูล นายษิทรายังระบุว่าจะเดินหน้าตรวจสอบเส้นทางการเงินของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และเครือญาติต่อไปโดยเฉพาะเส้นทางการเงินที่บริจาคทำบุญตามวัดต่างๆซึ่งล่าสุดนั้นยังมีข้อมูลว่ามีการบริจาคให้กับอีก 2-3 วัดโดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลังพบมีการโอนเงินผิดปกติหลายครั้ง
ตรวจสอบเส้นเงินเรื่อยๆครับถ้าเกิดเจอเส้นเงินไปทำบุญที่ไหนเอาเงินบาทไปทำบุญนะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวมามีคนแจ้งมาอีก 2-3 ที่นะครับแต่กำลังให้ทีมงานตรวจสอบอยู่ว่า มันมีวัดอีก2ที่ยังไม่อยากเอ่ยชื่อให้วัดเสียหายนะครับน่าจะมีการโอนกันหลายครั้ง นะครับ
เป็นลักษณะพฤติการเดียวกันกับที่เหมือนที่วัดที่จังหวัดนนท์เลยไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็นพฤติการเดียวกันนะครับ
ยอดเท่าๆกันเลยไหมครับหรือมากกว่า
มากกว่าครับมีมากกว่าด้วย
ส่วนในกรณีที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถอนแจ้งความในคดีหมิ่นประมาทนั้น เชื่อว่าอีกฝ่ายเนี่ยกลัวตนเองไปขอเอกสารเส้นทางการเงินจากธนาคารของญาติของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แต่ยืนยันว่าจะไปขอคัดคำฟ้องของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ว่ามีการกล่าวหาที่ไม่เป็นเท็จหรือไม่ และการที่มาแจ้งความที่สน.เตาปูนนะครับ สาเหตุเพราะว่าที่นี่เนี่ยทำคดีเว็บพนัน BNK Master จึงเชื่อว่ามีข้อมูลคดีนี้อยู่แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินสายอื่นๆได้ โดยนายษิทรายอมรับว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยครับแต่ว่าไม่ต้องการให้ส่งตำรวจมาดูแลเพราะจะยิ่งหวาดกลัวและหลังจากนี้จะยื่นหลักฐานให้กับอีกหลายหน่วยงานเพื่อตรวจสอบอีกครั้งครับ